ข้าวโพดค่ะ ยี่สิบสี่ วันใช้ อาร์ดีอิออนนะคะ อาร์ดีอิออน ค่ะ ก็พอใจอยู่นะคะ พอใจอยู่ เพราะว่าแรกๆขึ้นมาไม่สวยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้สวยแล้วนะคะ ก็สองเมตรอยู่นะคะ ประมาณสองเมตร นึกว่าจะไม่ได้ผลนะคะ มาใช้ อาร์ดีอิออน ได้ผลขึ้นมานะคะ ก็ดีนะคะ ดี สนองมะลิวงศ์นะคะ อัปเดตข้าวโพดค่ะ เจ็ดสิบสี่ วัน เจ็ดสิบสี่ วันค่ะ ค่ะ ก็งามอยู่นะคะ ท่วมหัวอยู่นะคะ สองเมตรนะคะ
กว่าจะรดน้ำใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็มาฉีดอาร์ดีอิออน จะประมาณดอกกำลังจะออกนะคะ อาจารย์ปรีชาธรก็บอกว่า ฉีดสามครั้งสามวันแล้วเรียกกันอาจารย์โจลี่ก็บอกว่าฉีดพื้นดินด้วยก็ฉีดทั้งพื้นดินฉีดทั้งบนฟ้านะคะทั้งแกว่งทั้งฉีดทั้งพ่น นะคะเวลาเกี่ยวเก็บเกี่ยววันนี้เองนะคะได้ผลนะคะ ลูกเล็กๆลูกโตๆลูกอ้วนๆแป้งก็เยอะนะคะ เอาลงใส่เครื่องตรวจของเขาดังปิ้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 งเขาบอกว่าโอ้ยแห้งดีเขาบอกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เต็มหกบาทแปดสิบ เออแล้วก็ไปเห็นคนข้างนานะคะฝักใหญ่นะคะ ฝักใหญ่แต่ได้น้อยกว่าสนองนะคะ ก็ไม่ทราบพื้นที่นะคะแต่ว่าฝักของเขาใหญ่แล้วก็เยอะมากนะคะ คือหมายถึงว่ามองดูแล้วมันงามกว่าของเราของเราไม่งาม ต้นเตี้ยฝักก็ไม่อ้วน ไปชั่งน้ำหนักดูของเราจำนวนเงินก็ได้เยอะกว่าเขาแล้วก็น้ำหนักก็ได้เยอะของเขาได้ หกอ่าสองตันหกของเราได้สองตันเจ็ด ทั้งที่ฝักของเขาใหญ่นะคะใหญ่แล้วก็อ้วนแล้วก็ อ่าเขาก็ได้หกบาท ประมาณห้าสิบสตางค์ประมาณนั้นของสนองได้แปดสิบสตางค์เพราะว่าแป้งมันเต็มนะคะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น